สถิติการชนของโคขาวงามหินหงส์ หรือว่าขาวหินหงส์ของนายชวางบ้านทุ่งคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช ไฟที่หนึ่ง ชนะโนดลีลาซ้อน เงินเดิมพันหกแสนสี่หมื่นบาทที่สนามกีฬาชนโคเส้าตุงไฟที่สอง ชนะแดงนปช เงินเดิมพันรวม หนึ่งล้านสองแสนบาทสนามชนโคไหลใจ ไฟที่สาม ชนะดุกดางยอดขุนศึกเงินเดิมพันรวมหนึ่งล้านสี่แสนบาทที่สนามชนโคปานเมา ไฟที่สี่ชนะ ลังซาดยักษ์ ตัดที่สนามชนโคบอลอไฟที่ห้าชนะแดงพิจิตรใจเงินเดิมพันรวมหนึ่งล้านสี่แสนบาทที่สนามชนโคโกตีไฟที่หกชนะแดงลุงตะวันคุณเมืองสองล้านสองที่สนามชนโคบอลอไฟที่เจ็ดชนะก้าวลูกสิงห์ลีอ้อยเดิมพันรวมหนึ่งล้านสี่แสนบาท ที่สนามชนโคบอลอ ไฟที่แปด ชนะดุกดางเส้นเจิงหรือว่าก้อนแก่น เงินเดิมพันรวมสองล้านสี่แสนบาท ที่สนามชนโค บอลอ ไฟที่เก้า ชนะแดงสิงห์สยาม ตัง เงินเดิมพันรวมหกล้านบาท ที่สนามชนโคบอลอ ไฟที่สิบชนะโนดเส้นใจลูกสายันเดิมพันรวมสองล้านสองสนามชนโคตุงโพจังหวัดเลี่ยมประยักหรือว่าคนนายนี้เงินเดิมพันรวมสิบแปดล้านที่สนามชนโคตาลังไฟที่สิบสองแพ้โนดพิชัยยุทธหรือว่าไอหูเลื่อมเดิมพันสามสิบสามล้านบาทที่สนามกีฬาชนโคตาลัง ไฟที่สิบสามชนะลังซาดยกเป็ดหรือว่าไอยกเงินเดิมพันรวมหนึ่งล้านสี่แสนบาทที่สนามหน้าทรายไฟที่สิบสี่แพ้ แดงสิงห์สยามหรือว่าแซมสันเงินเดิมพันรวม ยี่สิบสี่ล้านบาทที่สนามชนโคตาลังที่สิบห้าชนะ แดงสองพี่น้องเงินเดิมพันรวมหนึ่งล้านสองแสนบาทที่สนามชนโคหน้าทรายไฟที่สิบหกแพ้ลังซาดเลี่ยมประยักหรือว่าตีใหญ่เดิมพันรวมหนึ่งล้านสี่แสนบาท ที่สนามหน้าทราย ไฟที่สิบเจ็ด ชนะแดงลูกอัศวินเทพผลิต หรือว่าการ์ตูน เงินเดิมพันรวม สี่ล้านสองแสนบาทที่สนามตุงโป เงินเดิมพันรวม หนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสนบาท ได้เสื้อสามารถสิบสี่ตัว ได้รถเจ็ดคันรถกระบะสองคัน และได้รับรางวัลสุดยอดวัวแห่งปีห้าแปด ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แค่จะมาบอกข้อมูลข่าวสาร และขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูที่เข้ามาฟัง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ